สวัสดีค่ะ ชื่อโอค่ะ มาปรึกษาคุณหมอช็อปในเรื่องใบหน้าที่เหมือนหย่อนคล้อยด้วยอายุอะค่ะ พอเลขสี่แล้ว แล้วคุณหมอเขาก็ให้คำแนะนำว่าควรทำอัลเทอร่าเพื่อยกกระชับใบหน้าค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะ clean หน้าก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีน้องเข้ามาทายาชาให้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วคุณหมอเขาก็จะเข้ามาทำอัลเทอร่าให้ด้วยตัวเองอะค่ะ เจ็บนิดเดียวค่ะ เพราะเราทายาชาด้วย แทบจะไม่รู้สึกแต่ว่ามันก็นิดเดียวแบบทนได้ค่ะ พึงพอใจมากค่ะ เพราะว่าพอเราทำเสร็จปุ๊บผลลัพธ์ที่ได้มาก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณหมอบอกว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งมันจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะที่เห็นอยู่ค่ะเอ่อถ้าสมมติมีกังวลใจในเรื่องของใบหน้าที่หย่อนคล้อยเนาะเพราะว่าด้วยอายุพอเรามากขึ้นอะใบหน้าเราก็จะหย่อนคล้อยลงมาค่ะอัลเทอร่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก เพราะว่าดูอย่างตอนนี้ค่ะ คือเพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆ แล้วตอนนี้หน้าสดมาก รู้เลยว่าเหมือนผลลัพธ์ดีมากอะค่ะ